จารึกความเป็นไทย
หากพูดถึงสถานที่ที่เราสามารถค้นคว้าหาความรู้ได้ด้วยตนเอง สถานที่แรกที่นึกขึ้นมาได้ ก็คงจะเป็นห้องสมุดที่อยู่ตามโรงเรียนมหาวิทยาลัย หรือสถานที่สำคัญของชุมชน แต่ปัจจุบันเทคโนโลยีมีการพัฒนามากขึ้น ได้มีการนำมาประยุกต์ใช้กับห้องสมุดต่างๆทำให้เกิดเป็นห้องสมุดรูปแบบใหม่ อย่างห้องสมุดอิเล็กทรอนิกส์หรือห้องสมุดดิจิทัล ที่เพียงพิมพ์คำค้นหาที่น่าสนใจ ก็มีหนังสือขึ้นมาให้เลือกมากมาย สามารถเลือกให้ตรงกับข้อมูลที่เราต้องการได้เลย แล้วถ้าใครยังคุ้นเคยกับการอ่านหนังสือในรูปแบบของรูปเล่ม ก็สามารถยืมหนังสือทางออนไลน์ แล้วไปรับหรือเลือกให้มาส่งที่บ้านได้ด้วยค่ะ และนี่คือจารึกความเป็นไทย